มื้อนี้ มื้อนี้ก่อนที่เฮาจะเอาน้องๆกลับเข้าคอกเนาะน้องรถจะพามาชมธรรมชาติ ธรรมชาติอีหลีเด้อจ้ะพูนเห็นบ่ ขาวๆอยู่หลังน้องรถพุ่นล่ะ ฝูงนกกระยางเด้อจ้ะ เขาจะมาแบบนี้ทุกมื้อเด้อ มาหลายพร้อมเด้อจ้ะเป็นเป็นบรรยากาศที่แบบธรรมชาติเลยเขาจะได้ผ่อนคลายไปพร้อมน้องรถกะ เลี้ยงควายไปน้ำกับผ่อนคลายไปน้ำเขาเนี่ยจ้ะเวลาเขามาเนี่ยเขาก็จะบิน เทละสามตัวสี่ตัวมาเลยจ้ะเพราะว่าเขาก็มา เห็นน้องควายว่าจ้ะเขาก็จะเริ่มมาพอน้องควายกินหญ้าไปแน่ แมลงก็จะบินแม่นบ่จ้ะแมลงก็จะบินขึ้นแล้วนกเขาก็จะได้กินแมลงนี่เห็นไหม พูนพูดอะ ก็อยากออกกล้องน้ำเนาะ <laughs> คือจิว่าให้เบิ่งใกล้ๆแน่แม่นว่ากับเบิ่งน้ำกันนี่ล่ะน้องรถกับเบิ่งเจ้ากับเบิ่งเบิ่งพร้อมกันเลยจ้ะนี่เป็นบรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อแลงนะจ้ะเนี่ยอยู่นาน้องรถเนี่ย ไอ เหมือนเขาติดเขาติดลำห้วยเนาะจ้ะแล้วก็เป็น มีปลามีอย่างแบบความอุดมสมบูรณ์น่ะเนาะว่าง่ายๆเลยความอุดมสมบูรณ์น่ะ จะหลาย บ่จะนก เป็น ปูปลาน้าน้ำอยู่ในลำห้วยเฮาก็หลายจ้ะ ตอนเนี้ย นกกาเว้ากำลังฮ้อง เนี่ย เข้าสู่ฤดูนกกาเว้าเลยจ้ะ นกเขา นกกาเว้า ช่วงเช้าช่วงแล้งช่วงจังหวะที่เขาฮ้องเนี่ยเขาจะเริ่มแล้ว กาเว้าก็จะอยู่ใน ลำห้วยเขานี่จ้ะ ไปตามลำห้วยเขา เขาจะเริ่มฮ้อง เขาเริ่มเข้าสู่ฤดูของเขาเนาะ บรรยากาศก็จะเริ่มเป็นเย็นๆแล้วช่วงนี้ก็คือเข้าหน้าหนาวเนาะจ้ะเริ่มฤดูเกี่ยวข้าวเนาะ พูนพูน คันไปใกล้เขาก็บินเนาะจ้ะเขาก็เลยต้องแบบ ดูเขาไกลๆเนาะ ดูเขาไกลๆ <laughs> ปฏิว่าจักเอาอีหยังไงเบิ้งนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่นเขาบินมานั่นล่ะ บ่แม่นนกเอี้ยงเลี้ยงควายเด้อจ้ะตอนเนี้ย คือนกกระยางเลี้ยงควายเห็นไหม นกเขาก็ฮ้อง นะ มีมีมีเสียงนกที่แบบหลายเด้อจ้ะแต่ เฮาเนี่ยจะฟังด้วยแบบ ของเฮานี่ได้ยินเนาะจ้ะแต่เสียงเขาจะบ่ใครเข้ากล้องก็มีเนาะบ่ได้เข้าไปในกล้องของเฮาเนี่ย เสียงเขาบ่ถึงว่าง่ายๆ คือธรรมชาติเนี่ย บ้านนอกเฮาเนี่ย จะดีนะจ้ะปลอดโปร่งสดชื่น เมื่อกี้กะเว้าฮ้อง เดี๋ยวจักหน่อยน้องรถ อีกบ่กี่มื้อก็จะได้เกี่ยวข้าวเนาะเดี๋ยวก็จะเฮาจะได้ไปชมบรรยากาศเกี่ยวข้าว ลุยตุ่ม มื้อนี้ก็เลยพามาชมบรรยากาศ พูนน่ะเห็นไหม เห็นบ่พูดอ่ะ เขาก็บ่มาใกล้เฮาคือกันจ้ะเพราะว่าเขาก็ตื่นเนาะใกล้คนเขาก็ต้องระวังอยู่แล้วเนาะจ้ะเป็นธรรมดาของสัตว์โลกเขาเนาะเขาก็จะอยู่กับน้องควายแบบนี้ ทุกมื้อเด้อจ้ะถ้าเขาสู้ฤดูกาลแบบเนี้ยนกเขาจะมาทุกมื้อมาหาน้องควายน่ะ ถึงถึงน้องควายเขาบ่ได้มาหาเขาแบบนี้เห็นบ่เขาก็จะหากินของเขาแต่ถ้าน้องควายอยู่ใกล้เขาจะมาอยู่ใกล้น้องควายจ้ะนี่มื้อนี้ก็มาแบบ ธรรมศาสตร์ล้วนๆเด้อจ้าเอาบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะเดี๋ยวจักหน้อยน้องรถก็จะทำการเอาน้องๆกลับเข้าคอกเนาะจ้าเพราะว่าช่วงนี้เขาสู่ฤดูหนาวแล้วพระอาทิตย์จะตกดินเร็วเนาะเวลาจะเร็วเนาะจ้ะบ่คือช่วงดำนาช่วงไอ้ช่วงที่หน้าแล้งหน้าดำนาเขาตะเวนยังจะสูงอยู่เนาะจ้ะแต่ช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ย เวลาเขาไปเร็วเนาะเร็วเพราะว่าหยังเพราะว่าอาทิตย์ตกดินเร็วเนาะ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคนเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์หรือชีวิตประจำวันเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดง่ายจ้ะเนาะ